สวัสดีทุกคนนะฉันเป็นลูกสาวขอทาน และตอนนี้พ่อของฉันก็กำลังอ๋อพ่อเป็นไรอ่ะ
พ่อไม่ได้เป็นอะไรลูกโอ้ย
โอ้พ่อของฉันน่าสงสารมากๆพ่อของฉันบอกว่าอยากจะให้ฉันมีชีวิตที่ดี แล้ววันนั้นเองก็มีครอบครัวของเจ้าหญิงมาเดินเล่นที่สวนสาธารณะดูเหมือนว่าเธอจะเป็นราชินีด้วย
ฉันเอาอันนี้ให้นะจ๊ะนำมันไปขายซะแล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตกันใหม่นะคะโอ้ยฉันเป็นคนใจดีจังเลยหากแต่จะกรุณาพาลูกสาวของผมเนี่ยไปอยู่ในวังด้วยสิขอรับผมไม่อยากให้ลูกสาวเป็นขอทานเหมือนผมน่ะ
พ่อ
ยังไงก็ผมฝากด้วยนะขอรับจะเป็นบุญคุณมากงั้นก็หนูน้อยจ๊ะโชคดีของเธอแล้วแหละไปกับฉันเถอะนะรีบบอกลาคุณพ่อของเธอซะแล้วก็ตามฉันมาแม่ครับผมไม่อยากให้ยายนั่นไปเลย
พ่อจะทิ้งหนูจริงๆเหรอ
โอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นซะหน่อยพ่ออยากจะให้แกมีชีวิตที่ดีเข้าใจไหมเจ้าหญิงน้อยของพ่อ
หลังจากที่ฉันคุยกับคุณพ่อเสร็จฉันก็ตัดสินใจตามราชินีคนนี้ไปคุณพ่อของฉันบอกว่าอยากจะให้ฉันมีชีวิตที่ดี
นี่เป็นโอกาสเดียวที่ลูกสาวของฉันจะได้ไปอยู่ในที่ที่ดีไอ้แต้มบุญตามเธอไปสิเข้าใจไหมเฮ้อดีจังเลยนะลูกสาวของฉันส่วนฉันก็จะไปขอทานต่อแล้วกันใครมีตังบ้างขอเงินหน่อย
โอ้โหกว้างใหญ่จังเลยนะ
เธอไม่เคยเห็นแล้วสิ
ก็แน่นะสิดูเหมือนว่าหมอนี่จะไม่ชอบฉันเลยอะโอ๊ย
นี่เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้เลี้ยงหมาหรอกนะเธอเอามาทำไมนั่นน่ะสิจ้าที่นี่เลี้ยงไม่ได้นะเอาเป็นว่าเธอไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้นะจริงๆฉันก็สงสารเธอแหละแต่ว่าที่ที่เธออยู่น่ะต้องไปอยู่ที่ท้ายครัวไม่ใช่ในราชวังต่างหากได้ยินที่แม่ฉันบอกแล้วใช่ไหมเธอจะอยู่ที่นี่ได้แต่เธอต้องไปอยู่ที่ครัวเพราะว่าเธอน่ะมันเป็นเด็กขอทานยังไงด่ะฮะ
เอ๊ะทำไมต้องพูดดูถูกกันด้วย
ไม่จริงหรือไงพ่อเธอเป็นขอทานนี่เชอะไปดีกว่า
พูดแรงมากเลย
ฮัลโหลโฟร์โมสอุ๊ยสวัสดีฉันคือป้าอายเองนะเป็นคนรับผิดชอบทำงานครัวน่ะนี่ชื่อมัดหมี่ใช่ไหมคือว่าราชินีน่ะบอกฉันว่าให้ดูแลเธอน่ะ
เอ๊ะใครเนี่ย
ช่วงนี้ฉันท้องแก่อยู่ก็เลยต้องการคนดูแลช่วยหน่อยแล้วกันเอาเป็นว่านะ
ฉันนึกว่าฉันจะได้อยู่ที่แบบว่าในพระราชวัง
โอ้น้อยอย่าไปฝันสู่ขนาดนั้นใครเขาจะให้อยู่ที่นั่นกันละจ๊ะอย่างมากราชินีน่ะก็แค่เห็นใจก็สงสารเด็กน้อยขอทานแบบเธอแต่ก็ไม่เป็นไรนะอยู่กับฉันเนี่ยคอยเลี้ยงลูกฉันก็พอ
หนูต้องทำอะไรบ้างอะคะ
แค่อยู่ในราชวังเธอก็มีชีวิตที่ดีแล้วแค่ทำความสะอาดก็พอนะสาวน้อย
ฉันจะตั้งใจทำงานนะน้อยมันก็มีชีวิตดีไม่ต้องไปขอทานนะ
โอ้ความคิดดีมากเลยนะ
ใช้ชีวิตไปก่อนแล้วกันเนาะเจ้าแต้มบุญ
น่าสงสารจังเลยนะเด็กกี่คนกี่คนมาที่นี่ก็คงอยู่ได้ไม่นานนะเธอยังต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะสาวน้อยมาทำงานที่นี่แล้วสินะ
เอ๊ะเจ้าชายมาทำอะไรที่นี่เหรอเพคะ
ก็มาแกล้งเธอยังไงล่ะยายโง่ไอ้สกปรกชะมัดอย่ามาร้องไห้แถวนี้มันเปื้อนพระราชวังฉัน
และในตอนนั้นเองเพื่อนของแต้มบุญที่เป็นน้องหมาก็ได้ลุมกัดเขาเพราะว่าเขาน่ะพูดมาก
เฮ้ยเธอทำอะไรเนี่ยปล่อยฉันนะเฮ้ยหมาของเธอกัดฉัน
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะฉันไม่ได้ทำแบบนั้นซะหน่อยนี่
จะบอกคุณแม่
เฮ้ยสวยแล้วเนี่ยทำยังไงดิฉันต้องโดนดุแน่ๆ
นี่ทำไมหนูถึงทำแบบนี้ฮะอยู่ที่นี่เธอต้องทำตัวใหม่นะสาวน้อย
อย่าตีหนูแรงนะหนูเจ็บ
ไม่ได้การละแบบนี้ต้องสอนมารยาทให้แล้วแหละถ้าอยู่ในพระราชวังแบบนี้เธอจะเป็นเจ้าหญิงไม่ได้งั้นก็คงเป็นคนที่ดีกว่านี้ได้นะนี่ป้าอายช่วยอบรมสั่งสอนให้เธอกลายเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่าด้วยนะได้เลยเพคะฉันจะสั่งสอนแล้วก็ให้การเรียนรู้แก่เธอให้เธอกลายเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดนะเพคะสมน้ำหน้า ลูกก็เหมือนกันนะทำไมถึงไปแกล้งเขาอย่างนั้นอย่าคิดว่าแม่ไม่รู้นะนายก็ต้องโดนตีบ้างเข้าใจไหม
แม่ก็รู้แล้วเนี่ย
และแล้วเวลาก็ผ่านไปฉันเองที่อยู่ในพระราชวังมา 20 ปี ตอนนี้ก็กลายเป็นสาวแล้ว
ฉันเติบโตมาอย่างดีในพระราชวังแห่งนี้ แต่ว่าฉันก็ไม่เคยลืมตัวตนตัวเอง <laughs> ไงจะแต้มบุญไปเล่นที่ไหนมาเนี่ย
มัดหมี่ทำอะไรอยู่ฮะ
ดูเหมือนจะมีคนมานะ แน่นอนว่าผ่านไปนานขนาดนี้ ลูกป้าอายก็ต้องออกมาแล้วป้าอายคอยสอนฉันทุกอย่างเลย และลูกป้าอายก็ชื่อว่าไอด้าทำความสะอาดตรงนี้เสร็จแล้วอย่าลืมไปทำความสะอาดหน้าพระราชวังด้วยเข้าใจไหมมัดหมี่
ใจแล้วค่ะ
ป้าว่าเย็นนี้จะพาลูกไปสมัครเรียนน่ะ สงสัยไม่ได้กลับมานะถ้าพระราชินีทรงเรียกใช้อะไรล่ะก็รีบไปเลยนะเข้าใจไหมป้าอายไม่ต้องห่วงเลยค่ะรีบไปทำธุระเถอะไอด้าสู้ๆนะ
ขอบคุณพี่มัดหมี่นะ
ตั้งแต่มีมัดหมี่เข้ามาเนี่ยไอด้าเนี่ยก็เติบโตเป็นเด็กดีเลยป้าละภูมิใจในตัวมัดหมี่แล้วก็ไอด้าจริง ๆ เหมือนพี่น้องแท้ๆไปกันเถอะ
ไปแล้วนะพี่มัดหมี่ถึงฉันจะมีความสุขมากๆ แต่ลึกๆ ฉันก็คิดถึงท่านพ่อ เอ๊ะแน่นอนละหมอนี่แกล้งฉันมาตั้งแต่เด็กแล้วเขาเป็นเจ้าชายที่นิสัยแย่ที่สุด
โอ้ท่านแม่ของฉันเรียกเธอเข้าไปพบน่ะเร็วๆด้วยล่ะดูเหมือนว่าท่านจะไม่สบายหนักนะ
พระราชินีไม่สบายงั้นเหรอ เขาน่ะชื่อว่าท่านชายปอเช่นะหน้าฉันทีไรเกลียดฉันทุกทีเลย
อย่ามาทำตัวสูงส่งเท่าฉันนะ
โอ้ดูคำพูดคำจาเขาสิรีบเข้าไปพระราชวังดีกว่านะ และตอนนี้ฉันน่ะกำลังจะเข้าเฝ้าพระราชินีที่มีใจบุญสุนทานส่งฉันเข้ามาอยู่ที่พระราชวังยังไงล่ะดูเหมือนว่านั่นชายเบนส์เอ๊ะ
สวัสดีครับพี่มัดหมี
นี่ก็ลูกชายพระราชินีอีกคน ฉันจำได้ว่าเขาน่ะ ก็อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น วันที่ฉันเข้ามาพระราชวัง แต่ว่าตอนนั้นเขายังเด็กอยู่
แต่ตอนนี้ผมโตแล้วนะพี่ท่านแม่ของผมเรียกน่ะ เข้าไปพบกันดีกว่านะ
<laughs> ยังเหมือนเดิมเลยนะเจ้าชายเนี่ย
ท่านพี่ก็เหมือนกันนั่นแหละ
เป็นเจ้าชายองค์เดียวที่ไม่ถือตัวละมั้ง
ผมมีอะไรจะบอกคือว่าผมชอบ
เอ๊ะไม่ทันได้พูดเลย ดูเหมือนว่ารถคันนั้นชายปอเช่ดูเหมือนจะโกรธเรานะ
เฮ้ยจะขับรถเราไปถึงไหนเนี่ยพี่ปอเช่
ดูเหมือนว่าเขาอยากจะแกล้งฉันให้เต็มที่แล้วมั้งในวันนั้นพระราชินีเองก็ดูเหมือนจะป่วยมากๆ
ท่านแม่มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมนัดพวกเรามาที่นี่ด้วยอะฮะ
แม่เหลือเวลาไม่นานแล้วลูกพระราชินีแม่มีสิ่งหนึ่งที่ต้องการให้ลูกทั้งสามคนนะถึงแม้อีกคนจะไม่ใช่ลูกก็ตาม ลูกสมควรได้รับมันนะ มัดมีถึงเวลาที่ฉันจะคืนมงกุฎมรกตให้กับเธอแล้วนะ
หมายความว่าไง
เดี๋ยวเวลานั้นเธอก็จะได้รู้เองแหละมัดมีและของลูกนะ นี่เก็บไว้ วันนี้แม่จะแบ่งทรัพย์สมบัติให้ลูกๆทั้งหลายคน แล้วก็องค์ชายเบนซ์นี่คือของลูกนะ
รับท่านแม่
และที่สำคัญแม่ไม่สามารถออกงานได้ องค์ชายปอเช่ต้องออกงานกับมัดหมี่นะ
เอ๊ะไม่ผมไม่อยากจะออกกับยายนี่ครับท่านแม่อะไรเนี่ย
ท่านชายปอเช่
ไม่เอาอะยังไงผมก็ไม่ออก
แล้วให้ฉันออกแทนไหมล่ะท่านพี่
โอ้ยไม่ต้องตามฉันมานะ
ท่านชายรอแป๊บหนึ่งสิท่านราชินีมีบุญคุณต่อฉัน ฉันจะต้องออกงาน
ไม่ต้องมาโยกเข้าใจไหม
นี่ท่านชายเกลียดฉันขนาดนั้นเลยเหรอถ้าเพื่อนราชินีแล้วแล้วก็ฉันจะต้องทำตามที่เธอสั่ง
โอ้ยเธอไม่ต้องมาขึ้นรถกับฉันนะแล้ววันงานก็ไม่ต้องมาคุยกัน
เพราะว่าฉันเป็นลูกยาจกใช่ไหมเขาถึงเกลียดฉันขนาดนี้นะองค์ชายเบนซ์รีบตามไปดูพี่หน่อยสิลูกต้องเข้าใจนะว่าทำไมแม่ถึงให้องค์ชายปอเช่ออกงานคู่กับมัดหมี่
ครับแม่เดี๋ยวผมจะเอากระเป๋าไปให้เธอแล้วกันผมอยากคู่กับเธอจังพี่มัดหมี่ครับอย่าร้องไห้เลยผมเอากระเป๋ามาให้พี่ลืมกระเป๋าน่ะรีบไปงานตามที่แม่บอกเธอนะถ้ามี เรื่องไม่ดีอะไรเกิดขึ้นบอกผมแล้วกัน
ขอบคุณมากเลยนะคงมีแต่เธอเท่านั้นแหละที่เข้าใจพี่ไปแล้วนะชายเว้นโตเป็นหนุ่มขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
ผมแค่หวังว่าผมจะได้แต่งงานกับพี่เขานะครับผมไม่สนใจเลยว่าเธอจะเป็นลูกขอทานหรือเปล่า
พี่ไม้หมีเป็นอะไรน่าดูเศร้าจัง
นั่นน่ะสิไหนราชินีบอกว่าให้ไปออกงานกับเจ้าชายปอร์เช่ไม่ใช่เหรอ
ว่านะพี่ต้องเปลี่ยนสไตล์ทรงผมแล้วแหละ
การแต่งตัวแล้วก็ทรงผมฉันยังดูดีไม่พอเหรอ
แบบนี้ต้องแปลงโฉมให้แล้วล่ะตามไอด้ามาไอด้าจะพาไปเปลี่ยนแปลงขอโทษด้วยนะคะช่วยทำทรงผมสวยๆให้พี่เขาหน่อยได้ไหมพอดีว่าพี่เขาจะมีงานที่ยิ่งใหญ่นะคะเร็วๆด้วยนะ
ได้เลยค่ะจะเอาแบบไหนดีล่ะคะ
แบบไหนก็ได้ค่ะที่ทำให้หนูสวยที่สุดค่ะตื่นเต้นจังเลยนะฉันจะกลายเป็นทรงผมแบบไหนเนี่ยและแล้วฉันก็ได้ทรงผมใหม่แล้วก็ไฉไลมากเลย
สวยมากเหมือนเจ้าหญิงเลยจ้า
ดูเหมือนว่าเอ้าไอด้านี่เองลูกป้าไอเนี่ยแอบแกล้งได้ไหมนะเจ้าเด็กน่ารักชะมัดเลย
อ๋อคันหน้าจัง
เหมือนว่าองค์ชายเบนนั้นก็ได้ตามมาและแล้วเขาก็ได้พบฉัน
สวยจังเลยพี่มัดมี
เจ้าชายก็ว่าไปเจ้าชายไปคะมีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวพี่จะออกงานแล้วนะ
คือทรงผมพี่สวยมากเลย
เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเหรออุ้ยสวยจัง
เฮ้ยทำไมตาเธอเป็นแบบนั้นล่ะไอด้าแบบนี้นอนเพลินใช่ไหมล่ะเจ้าชายก็เลยแกล้ง
ตาหนูอย่าบอกนะว่าตาหนูเป็นสีชมพูนะเอ้ย
<laughs> น่ารักจัง
เจ้าชายแกล้งแบบนี้สงสัยชอบน้องแน่ๆเลยอะ
ไม่ใช่ซะหน่อยผมมีคนที่ชอบแล้วครับเดี๋ยวผมพาไอด้าเนี่ยไปเปลี่ยนตาก่อน
เจ้าชายเนี่ยอารมณ์ดีเสมอเลย
และในวันนั้นก็มาถึงฉันเองก็ได้ไปออกงานกับเจ้าชายปอเช่
ในงานมีทั้งพระราชโอรสแล้วก็มีเจ้าหญิงต่างๆมาแต่ละเมืองเขาก็เช่นเดิมเขาไม่เคยรอฉันเลยเจ้าชายก็ได้มาที่นี่คนเดียว
มาคนเดียวสบายกว่าท่านแม่คงไม่รู้ละสิอย่างนั่นก็คงตามมาไม่ทันเข้าไปในงานดีกว่า
เจ้าชายมาแล้ว
ดูนั่นสิสุดยอดไปเลย
โอ้หล่อชะมัดอะเจ้าชาย
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
เจ้าชายปอเช่มาคนเดียวก็เลอะไม่มีคู่มาหรือไงโอ้ออกงานแค่นี้นะไม่จำเป็นต้องมีคู่มาหรอกนะดีใจที่มางานเลี้ยงฉันนะ
โอ้เจ้าชายหล่อมากถ่ายถ่ายถ่ายสุดยอดเอ๊ะแต่ดูนั่นสิ
ว้าว
สวยจังเลยและในที่สุดฉันก็ได้มาทันงานแล้วโอ้ยเจ้าชายทำไมไม่รอฉันบ้างเลยนะเอ๊ะทำไมคนในงานจ้องฉันจังเลยอะเจ้าหญิงที่ไหนเนี่ย
โอ้สวยจังเลยอะห้ามมองนะโอ้ยเขาเป็นใครนะน่ารักจังอยากจีบเลยอะคือเขามากับฉันน่ะเอ้ยจะจีบไม่ได้นะเว้ยฉันไม่ชอบให้ใครมองยายนั่นเลยอะ
เจ้าชายปอเช่ฉันมาทันงานหรือเปล่าคะ
ไม่ต้องพูดอะไรนะตามฉันมา
เหมาะสมกันมาก
แล้วก็นะจับมือฉันสิเร็วๆน่ารักจังเลยอะ
ให้ฉันจับมืองั้นเหรอ และภายในงานคืนนั้นดูเหมือนว่าเจ้าชายน่ะก็คุยเพลินเลยแล้วก็เหมือนเดิมเหมือนจะทำดีกับฉันแต่ก็ทิ้งฉัน
รับอาหารไหมเพคะ
ไม่ละค่ะไม่มีใครสนใจฉันเลยอ่ะงั้นฉันขอตัวนะคะพี่พนักงานก็คงเหนื่อยเหมือนกันละสิเรากลับบ้านดีกว่าดูเหมือนอยู่ที่นี่ไปก็ไม่มีคุณค่าเจ้าชายก็ไม่ได้สนใจฉันอีกต่อไป
ฉันมาถูกงานหรือเปล่าฉันกลัวแมทมีน่ะอยู่ในงานโดดเดี่ยวฉันก็เลยมาที่งานซะเลยมัดมี
ในขณะที่ฉันกำลังเศร้าอยู่นั้น
พี่มัดมี
เอ๊ะ
แต้มบุญเจ้าชายเบนมาได้ไงเนี่ยน่ารักจัง
ผมคิดว่าพี่น่ะจะโดนทิ้งแล้วก็จริงด้วยไอ้เจ้าพี่บ้านั่นน่ะไม่สนใจพี่สักนิดงั้นไปกับผมดีกว่านะ
แบบนี้นี่เอง <laughs> ขอบคุณมากเลยนะ
เฮ้ยฉันไม่ชอบให้ยายนั่นคุยกับใครเลยอ่ะเอ้ยเดี๋ยวฉันมานะจะไปแล้วเหรอคืนนี้มีธุระนะกลับแล้ว
อะไรเนี่ย
มีความสุขกันมากสินะเน่เธอคู่ฉันไม่ใช่เหรอมัดหมี่ฮะแล้วแกเนี่ยเป็นน้องภาษาอะไรมาแย่งของพี่ฮะก็ดูพี่ทำกับมัดหมี่สิพี่ทิ้งเธอไปคุยกับคนอื่นแล้วก็ทิ้งเธอให้เดียวดายเนี่ยนะแบบนี้ยังเรียกว่าลูกผู้ชายอยู่หรือเปล่าฮะโอ้ยไอ้น้องชายไปกันดีกว่าพี่มัดหมี่ผมจะดูแลพี่เองไปแต่ลึกๆในใจแล้วฉันไม่ได้อยากจะให้ใครมาแย่งมัดหมี่ไปนะหรือว่าฉันทำเกินไปกับเธอตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยพี่มัดหมี่โอเคหรือเปล่าออกมาในงานแล้วอะ
พี่ก็แค่บางทีก็คิดถึงพ่อของพี่น่ะเวลาเจอเรื่องแย่ๆแบบนี้พี่มักจะนึกถึงพ่อของพี่สมัยที่พี่เป็นขอทานน่ะ
งั้นแบบนี้เดี๋ยวผมพาพี่ไปหาพ่อของแท้ดีกว่านะ
เจ้าเด็กคนนี้พูดแปลกๆพ่อของแท้ไปกันดีกว่านะ
ผมพูดไม่ถูกหรือไงเนี่ย
และแล้วฉันก็ได้มาหาพ่อที่แท้จริงแต่แล้วสิ่งที่ฉันต้องตกใจก็คือฉันไปได้ยินพระราชินีกับพ่อของแท้ของฉันคุยกันเรื่องทั้งหมดก็ได้กระจ่างขึ้น
ฉันน่ะอยู่ไม่ไหวแล้วนะฉันจะให้เขาแต่งงานกันปอเช่กับมัดหมีต้องแต่งงานกัน
ดูเหมือนว่าท่านราชินีกำลังจะตายแล้วแน่นอนสิ่งที่ฉันได้ยินคือฉันไม่ใช่ลูกของเขา
เธอคงเข้าใจว่าผมเป็นพ่อเขาตั้งแต่เด็กๆอะนะตายแล้วความลับแตกคือจริงๆแล้วข้ากระหม่อมเป็นองครักษ์ขององค์หญิงขอรับ
ฉันไม่อยากอยู่แล้วเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ย
เธอวิ่งหนีไปแล้วแม่นี่มันหมายความว่ายังไงกันครับเรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละลูกคือว่านะจริงๆแล้วเธอเป็นเจ้าหญิงแห่งเมืองนึงนะพ่อกับแม่ของเธอก็เป็นราชินีกับราชาแต่ว่าก็โดนฆ่าตายเสียก่อนนะราชินีก็เลยฝากลูกไว้กับองครักษ์แล้วก็ให้ไปเป็นขอทานรอเดี๋ยวก่อนเนาะแต่ก็ไม่ทราบว่าราชินีน่ะจะตายจริงหรือเปล่านะสิเพราะว่าเธอก็ต้องหนีเอาตัวรอดสงสารจังเลยนะครอบครัวนี้นะแบบนี้นี่เองแล้วราชินีเนี่ยก็หนีไปทางหมู่บ้านนึงอะนะพี่มัดหมีเป็นเจ้าหญิงเหรอเนี่ยหวังว่าเธอจะได้เจอท่านแม่ของเธอนะ
ไม่จริง <laughs> ท่านพ่อท่านแม่ของฉันเป็นใครกันแน่ไม่พวกเขาทอดทิ้งฉันและในตอนนั้นเองชายที่คิดว่าเกลียดฉันที่สุดก็เข้ามา
ขึ้นรถสิเธออยากไปที่ไหนหรือเปล่า
จริงแล้วจิตใจของเขาช่างใจดีฉันก็เลยร้องไห้โฮออกมาให้เขาเห็น
ไม่ต้องร้องนะแล้วก็ขอโทษด้วยที่เคยแกล้งอ่ะขึ้นรถเถอะ
เรื่องราวมันเป็นแบบนี้เพคะหิวจัง
ขึ้นรถแล้วก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้ฉันฟังนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ในวันนั้นจิตใจของพระองค์ที่อ่อนโยนก็ได้เปิดเผยให้ฉันเห็นนี้ฉันทั้งเศร้าแล้วก็มีคนให้คอยปลอบ
ดีจังเลยนะ
หลับซะแล้วนี่เรื่องราวของเธอเป็นแบบนี้นี่เองนะขอโทษที่เคยแกล้งดูเหมือนว่าน้ำมันรถจะหมดจะบ้าตายอยู่แล้วเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราอยู่ที่ไหนกันแล้วเพคะโอ้หิวในช่วงเวลาที่ฉันตื่นขึ้นมาแล้วเห็นหน้าเขาเป็นคนแรกช่างดีจังเลยนะองค์ชายเพคะคือว่าฉันหิวอ่ะ
เราคงไปไหนไกลไม่ได้อ่ะก็เขินชะมัดเลยงั้นเดี๋ยวฉันมาแป๊บนึงนะฉันไปหากับข้าวมาให้เธอก่อนแถวนี้น่ะไม่มีร้านค้าซะด้วยสิ
อ๋อไม่เป็นไรเพคะเอ้า
เชื่อใจฉันถึงแม้ฉันจะเป็นองค์ชายนะนี่ฉันเอากล้วยมาให้เธอดีกว่า
เห็นฉันเป็นลิงหรือเปล่าเนี่ย
ก็แน่นอนละเธอบอกว่าเธอเป็นเจ้าหญิงนี่นะเธอก็กินเข้าไปซะเจ้าหญิงลิง
หยุดแกล้งฉันได้แล้วนะอุ๊ มืดแล้วทำไงดี เราจะติดอยู่ที่นี่ไม่ได้นะ
ฉันก็คิดว่าเราควรหาหมู่บ้านแถวๆนี้นะแล้วก็ขอชาวบ้านนอนไปก่อนแล้วกัน
โอ้แบบนี้นี่เองงั้นเราเดินไปทางนั้นดีกว่าดูเหมือนว่าตรงนั้นจะมีหมู่บ้านด้วยเอ๊ะ คุณยายคะสวัสดีค่ะคือว่าพวกเราหลงทางนะคะคืนนี้พวกเราขอพักที่นี่ก่อนได้ไหมคะคุณยายไม่ว่าอะไรฉันเอาทองมาแลกก็ได้นะโอ้ยหลงทางงั้นเหรอได้สิอุ้ยคู่หนุ่มสาวคู่นี้เดี๋ยวนะเอ๊ะที่หัวของเธออันนี้คือเพชรมรกตของฉันค่ะคุณยายจะยอมแลกกับสิ่งนี้หรือเปล่าเพื่อที่จะให้เรานอนน่ะคืนนี้เดี๋ยวฉันมานะอุ้ยตายแล้วเพชรมรกตค่ะคือว่าเราเห็นเพชรมรกตอีกแล้วว่ะผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกันนะ
เพชรมรกตลูกของแม่นี่อย่าบอกนะเพื่อนรักของฉันที่เป็นราชินีเหมือนกันได้มอบมันให้กับลูกสาวของฉันแล้ว
มีอะไรหรอคะ
ไม่จริงนะลูกสาวของฉันหนูชื่อมัดหมี่ใช่ไหมลูก
รู้ได้ยังไงคะว่าหนูชื่อมัดหมี่
ลูกสาวของแม่ ในที่สุดลูกก็กลับมาแล้วหมายความว่ายังไงเนี่ยแม่งั้นเหรอ
และแล้วแม่ของฉันก็ได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้กับฉันฟังแท้ที่จริงเธอเป็นราชินีจากเมืองหนึ่งซึ่งคุณพ่อของฉันก็โดนฆ่าตายไปแล้วแม่ก็เลยฝากเพชรมรกตนี้ไว้กับเพื่อนที่เป็นราชินีเหมือนกันสินะ อร่อยจังเลยน้ำชาเพคะ
แม่ขอโทษนะมัดหมี่แม่จำเป็นต้องฝากลูกไว้กับองครักษ์ท่านหนึ่งที่เลี้ยงดูลูกมาแล้วแม่ก็ได้บอกให้ราชินีเพื่อนของแม่ตามหาลูกจนเจอนะฉันขอฝากลูกไว้ก่อนนะเพคะพาลูกฉันไปอยู่ที่ไหนก็ได้ท่านราชินีไม่ต้องเป็นห่วงนะผมจะดูแลให้อย่างดีเลยเอาลูกมาครับเพื่อที่ไม่ให้ศัตรูมาทำร้ายได้แม่จำเป็นต้องทิ้งลูกไปแล้วก็ไม่เปิดเผยตัวตนเจอกันอีกนะลูกถ้ามีโอกาสนะโอ้เจ้าหญิงองค์น้อยกว่าจะเติบโตนะของเจ้ามีเหตุผลจำเป็นต่อไปนี้เจ้าคือลูกของพ่อ
จะแต้มบุญนี่แน่
เรื่องราวมันเป็นแบบนี้นี่เองสินะเพคะ
แต่อย่างน้อยฉันก็ได้รู้ความจริงแล้ว องค์ชายเองก็คงรู้เรื่องแล้วก็เลิกแกล้งฉันแล้วสินะตลกจัง
นี่เธอหัวเราะฉันงั้นเหรอกลับบ้านไปไปแต่งงานกับฉันเลยนะ
องค์ชายเนี่ยชอบขี้แกล้งจังเลยนะไปกันดีกว่าเพคะเสด็จแม่ของฉันน่ะจะอยู่ที่นี่แล้วฉันน่ะจะต้องกลับเข้าไป
ลูกจะอยู่ที่นี่ไม่ได้นะแม่น่ะไม่สามารถเป็นพระราชินีได้แล้วเป็นแค่เพียงสามัญชน
เพคะเสด็จแม่แล้วหนูจะมาเยี่ยมบ่อยๆนะ
นั่นองค์ชายปอเช่สินะแม่ฝากด้วยนะลูกฉันฝากความคิดถึงไปถึงราชินีด้วยนะได้ครับท่านแม่งั้นผมพาลูกสาวท่านแม่กลับแล้วนะ
และหลังจากนั้นพวกเราก็ตัดสินใจกลับไปยังพระราชวังแน่นอนว่าคำสัญญาของทั้งสองเมืองพระราชินีอยากจะให้ลูกทั้งสองแต่งงานกัน
ในที่สุดเจ้าก็ได้พบกับแม่ตัวจริงแล้วสินะฉันขอโทษที่เคยปิดบังสัญญาก็คือสัญญา
เพคะหม่อมฉันเข้าใจถ่องแท้แล้ว
เรามาแต่งงานกันดีกว่านะเพราะตอนนี้เนาะฉันชอบเธอหมดหัวใจท่านแม่ครับช่วยจัดงานแต่งให้ลูกด้วยเนาะลูกจะแต่งกับเธอขอรับ
และเรื่องราวของเราก็ได้ลงเอยแบบนี้จากลูกสาวขอทานก็กลายเป็นเจ้าหญิงสุดสวยแต่ดูเหมือนว่าองค์ชายเบนซ์นั้น
พี่องค์ชายเบนซ์เป็นอะไรเนี่ย
ไอด้าไม่ต้องตามพี่มาเลยจะสมน้ำหน้าพี่งั้นเหรอ
จะสมน้ำหน้าอะไรล่ะองค์ชายเบนซ์พี่ก็เอาแต่มองพี่มัดหมี่แล้วหนูล่ะหนูก็จะอยู่เคียงข้างพี่นะ
เอ๊ะอะไรนะ
ก็บอกแล้วไงว่าหนูน่ะชอบพี่นะ
คือพี่ไม่เคยชอบไอด้าพี่มองแค่ไอด้าเป็นน้องสาวเอ๊ะ
สักวันหนึ่งนะพี่จะต้องชอบหนูให้ได้เลย
มันคงไม่มีทางนั้นหรอกถ้าใครอยากดูอีกแล้วเราก็ฝากกดไลค์กดถูกใจด้วยนะบ๊ายบาย